สวัสดีค่ะทุกทุกท่านและวันนี้ค่ะ ตุ๊กจะขออัปเดตแปลงที่ว่างนะคะ โซนนี้นะคะ เริ่มต้นกันด้วยแปลงหมายเลขที่ หนึ่ง โซนด้านนู้นนะคะ ที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนบดินทร์เดชาสี่นะคะ เนื้อที่ เก้าร้อยสี่สิบหก ตารางวา ซื้อสดโฉนดก็พร้อมโอนเหมือนกันนะคะ และแปลงต่อมาโซนกลางๆนั้นนะคะ โซนติดคลองนะคะ แปลงที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะ คือโซนแปลงหมายเลขที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ สามแปลงอยู่ติดกันนะคะ แปลงหมายเลขที่ สิบหก นะคะ เนื้อที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา แล้วก็แปลงหมายเลขที่ สิบเจ็ด เนื้อที่ สี่ร้อยสี่สิบ ตารางวา แล้วก็แปลงนี้แปลงหมายเลขที่ สิบแปด เนื้อที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางวา ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอน หากจะซื้อผ่อนก็ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ อยู่โซนชิด ติดกับคลองนะคะ และหน้าแปลงก็เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจอยากนัดชมที่ดินซื้อที่ดินหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อตุ๊กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะส่วนแปลงที่ท่านเห็นอยู่นั้นนะคะ แปลงที่สร้างบ้านนั้นแล้วนะคะ ก็คือแปลงหมายเลขที่ สิบเอ็ด นะคะ ส่วนแปลงที่ล้อมรั้วตรงนี้นะคะ ก็คือแปลงที่ขายไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นตัวอย่างของการเข้าใช้ประโยชน์นะคะ ของแปลงหมายเลขที่ สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ แปลงที่ว่างนะคะ ก็คือแปลงหมายเลขหนึ่ง เก้าร้อยสี่สิบหก ตารางวา หมายเลขที่ สิบหก สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา หมายเลขที่ สิบเจ็ด สี่ร้อยสี่สิบ ตารางวา และแปลงหมายเลขที่ สิบแปด สี่ร้อย สี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ โซนด้านในเราก็ยังมีโซน C นะคะ ซึ่งติดเลขนะคะ แปลงละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง ตารางวา ถึง สองร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ ตารางวา ตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สนใจก็แอดไลน์ทักเข้ามาหาตุ๊กได้เลย หรือจะโทรตรงหาตุ๊กก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ สนใจแปลงไหน ทักเข้ามาหาตุ๊กได้เลย สุวินทวงศ์ เก้าสิบหก หนองจอก กรุงเทพมหานครค่ะ สวัสดีค่ะ